เป็น 3.2 กไก่นะครับ ข้อที่ 20 ถึงข้อที่ 22 นะครับ ในหนังสือจะไม่ระบุว่าเป็น 3.2 กไก่นะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในหัวข้อ 3.2 นะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็จะแยกให้เป็น 3.2 กไก่ 3.2 ขอไข่ แล้วก็ 3.2 คอควายครับ จะแยกเป็น 3 แบบฝึกหัดย่อยๆนะครับ ส่วนในหนังสือนะครับ ไม่ได้ระบุว่าเป็น 3.2 กไก่ 3.2 ขอไข่ แล้วก็ 3.2 คอควายนะครับ ในคลิปนี้ก็จะแยก ให้เห็นชัดเจนว่าเป็นกไก่ขอไข่คอควายครับ นะครับ ส่วนคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็จะเป็น 3.2 กไก่ข้อที่ 20 ถึงข้อ 22 นะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของ 3.2 กไก่ครับ เอาครับ คลิปนี้ครับ ข้อที่ 20 ครับ ครับอ่านโจทย์ครับ 3 ปีที่แล้วครับ บุตรมีอายุเท่ากับ 1 ใน 5 ของอายุปัจจุบันของบิดาครับ 5 ปีข้างหน้า บิดาจะมีอายุมากกว่าอายุของบุตร 25 ปี จงหาว่าปัจจุบัน ทั้งคู่นะครับ ทั้งบิดาและบุตร จะมีอายุกี่ปีครับ นะครับ เราก็ให้ปัจจุบันครับ บิดามีอายุ x ปีครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วครับ บุตรมีอายุเท่ากับ 1 ใน 5 ของอายุบิดาครับ นั่นก็คือเมื่อ 3 ปีที่แล้วบุตรมีอายุเศษ1ส่วน5 x นั่นเองครับ นี่คืออายุบุตรเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับต่อครับ ปัจจุบันบุตรมีอายุกี่ปีครับ ก็เพิ่มอีก 3 ปีครับ นี่คือปัจจุบันนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับ เราหาว่าปัจจุบันบุตรมีอายุกี่ปีนะครับ นี่คือปัจจุบัน เพราะงั้นเราต้องหาค่าของ เศษ1ส่วน 5x บวก 3 นั่นเอง หรือ ที่พูดมาแล้วในคลิปแรกๆครับ ก็คือ x ส่วน 5 แล้วก็มาบวกกับ 3 นี่คืออายุบุตรใน ปัจจุบันนะครับ เราต้องหาค่าของ x ส่วน 5 บวก 3 นั่นเองครับ หรือเศษ x ส่วน 5 บวก 3 นั่นเองครับ นี่คืออายุบุตรครับ ทีนี้ดูต่อครับ 5 ปีข้างหน้า บิดาจะมีอายุมากกว่าบุตร 25 ปีครับ แสดงว่าผลต่างก็คืออะไรครับ ผลต่างของอายุบิดาใน 5 ปีข้างหน้าครับ กับอายุบุตร เมื่อ 5 ปีข้างหน้าครับ เห็นไหมครับ นะบวกอีก 5 นะ บวกอีก 5 นะครับ จะมีผลต่างเท่ากับ 25 ปีครับนะครับ อ่ะต่อไปดูต่อครับ ดังนั้นครับ มีเครื่องหมายเท่ากับแล้วใช่ไหมครับ เมื่อมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็จบครับ ส่วนเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ครับ เป็นสมการที่สมมูลกันนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องมาทำบรรทัดนี้ครับ นี่คือสมการครับ ที่เราจะทำต่อไปครับ ครับ ต่อไปครับ เราจะแก้สมการครับ เอาครับ แก้สมการนี้ครับ ทำไงครับ เห็นเศษส่วนอีกแล้วครับเราก็กำจัดตัวส่วนครับ กำจัดตัวส่วนก็คือกำจัด5ออกไปครับด้วยการคูณด้วย5ครับ นะครับ คูณได้ไหมครับลองดูครับลองคูณให้เห็นครับ ครับคูณด้วย5ทั้งสมการครับครับ ง่ายๆครับ ด้านขวามือครับ125ครับส่วนซ้ายมือครับกระจายให้ครบครับ ทีนี้ก่อนกระจายให้ครบครับทำนะครับ คูณ5คาไว้ก่อนครับ มาทำข้างในให้เรียบร้อยก่อนครับ นะครับ x ครับ บวก5ครับ ครับทีนี้มาลบกลับครับลบครับเห็นไหมครับ ครับก็คือลบเอากระจายลบเข้าไปก่อนนะครับก่อนจัดการ5ครับ กระจายลบครับก็กลายเป็น ลบ x ส่วน5ครับ ลบเศษ x ส่วน5ครับแล้วก็บวกอะไรครับ นี่ครับกระจายลบไปแล้วนะครับ กระจายลบเข้าไปจากบวกก็หายไปครับ ลบครับลบครับ3กับ5ครับกลายเป็น8ครับ8ครับก็ลบ8ครับอ้าวครับเห็นไหมครับเรียบร้อยครับลบ8บวก5ครับได้เท่าไหร่ครับ ลบ8บวก5ครับ นะครับ ครับ เราก็กระจาย5ได้แล้วครับนะครับ ครับ เอาครับเริ่มครับเริ่มกระจายครับ125ครับเหมือนเดิมครับ5คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ5คูณ3ติดลบนะครับติดลบเหมือนเดิมครับเครื่องหมายลบเหมือนเดิมครับ ครับ5คูณ3 15ครับ5คูณเศษ x ส่วน5ครับก็ได้ x ครับเห็นไหมครับเศษส่วนไม่มีแล้วครับ5คูณได้ x ครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับ ได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ 5x ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับต่อไป 5x ครับ 5x ลบ x ก็ 4x ครับ นะครับ ฝั่งซ้ายมือครับ15เหมือนเดิมครับลบ15เหมือนเดิมอันนี้125ครับต่อไปครับเราจะได้อะไรครับเราก็บวกด้วย25ทั้งเราก็บวกด้วย15ทั้งสองฝั่งครับซ้ายมือก็10ลบ15ก็หายไป เหลือ 4x ครับ บวก15ครับ125บวก15ได้140ครับนะครับเรียบร้อยครับ 4x เท่ากับ140ครับ เห็นไหมครับเหมือนกันแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ 4x เท่ากับ140ครับหารด้วย4ทั้งสมการครับ เห็นครับ4ตัด4นะครับกลายเป็น x ครับต่อไปครับ นะครับ140ส่วน4นะครับหารกันก็ได้เท่ากับ35ครับ ครับได้คำตอบคือ x เท่ากับ35ครับนั่นก็คืออายุบิดา นั่นเองครับเท่ากับ35ปีครับต่อไปก็ตรวจสอบคำตอบต่อไปทีละบรรทัดทีละบรรทัดนะครับ ข้อ 20 ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับต่อไปข้อ 21 ข้อต่อไปครับ นะครับข้อ 21 นะครับข้อ 21 นะครับให้ D แทนความหนาแน่นของสารมีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร V ครับ V ตัวใหญ่ครับ V แทนปริมาตรของสาร มีหน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตรครับ และ M ครับแทนมวลของสารครับมีหน่วยเป็นกรัมนะครับ ก็จะได้ความสัมพันธ์นะครับก็คือ D เท่ากับ เศษ M ส่วน V หรือเท่ากับ M หารด้วย V นั่นเองครับทีนี้ครับ นี่คือโจทย์เขาให้มานะครับ โดยบอกว่า D คือความหนาแน่น M คือมวลส่วน V คือปริมาตรครับทีนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าโซเดียมนะครับถ้าโซเดียมคลอไรด์30 ลูกบาศก์เซนติเมตรมีมวล 65.10 กรัมนะครับโซเดียมคลอไรด์มีความหนาแน่นเท่าใดครับ เอาครับเราก็แทนไปได้เลยครับจากสมการนี้ครับถูกแทนค่าเป็นครับ D คือ density ใช่ไหมข้อหาว่า ตัว D คือความหนาแน่นนะครับตัว D ครับ D เท่ากับอะไรครับ D เท่ากับอะไรครับ D เท่ากับ M ครับ M คืออะไรครับ M คือ 65.10 นะครับ อย่าลืมนะครับมีหน่วยเป็นกรัมเหมือนกันนะครับ แทนด้วยหน่วยมีหน่วยเป็นกรัมนะครับตามหน่วยเขานะครับเราไม่ต้องใส่นะครับ ส่วนด้วยครับส่วนด้วย V ครับ V คืออะไรครับ V คือปริมาตรของสารมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนไอ้นี่บอกลูกบาศก์เซนยังบอกลูกบาศก์เซนแล้วนะครับก็บอกไปเลย30ครับส่วน30ได้คำตอบแล้วครับ เรียบร้อยครับ นะครับ ดังนั้นครับ ดังนั้นเราก็ได้คำตอบก็จับมาหารกันนะครับ ลองจับมาหารกันสินะครับ ครับจับมาหารกัน30 1 30ครับ32 60ครับ หารครับได้ 2.17 นั่นเองครับคำตอบตอบ 2.17 ครับความหนาแน่นนะครับ 2.17 ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าจะมาแก้สมการล่ะครับ ทำยังไง นะครับโดยใช้วิธีของ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ ลองดูครับ ครับเริ่มครับเราก็ให้นะครับเขาถามโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหมครับ ความหนาแน่นเขาใช่ไหมก็เราก็ ให้ความหนาแน่นเป็น x ครับ ครับ นะครับทีนี้ครับ เมื่อสมมุติให้ความหนาแน่นของโซเดียมคลอไรด์เป็น x นะครับต่อไปดูต่อครับ นะครับ ทำคล้ายกันนะครับทำคล้ายกันจากสูตรครับ จากสูตรนี้ครับ เราก็จะได้ สมการคือ x นะครับเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ m ใช่ไหมครับ m คือ 65.10 ครับ ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย30ครับต่อไปก็แก้สมการนั่นเองครับ แก้สมการหาค่า x การแก้สมการหาค่า x นั่นก็คือการหาผลหารนั่นเองนะครับผมนะครับเหมือนกันนะครับ หาผลหาร ก็ได้คำตอบ 2.17 นั่นเองครับ ก็ได้คำตอบของค่า x นั่นเองครับเพราะฉะนั้นคิดคล้ายๆกันกับที่คิดเมื่อตะกี้นี่เองครับ นะครับข้อที่ 21 ก็จบนะครับต่อไปทำข้อ 22 ต่อไปครับ นะครับ22นะครับข้อ22ท่อประปาท่อนหนึ่งครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในครับ เอ๊ะมันมี เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกด้วยใช่ไหมครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในได้6เซนติเมตรครับ ทีนี้ถ้าท่อประปาท่อนนี้ครับ ท่อประปาท่อนี้จุ น้ำได้ 1,386 ลูกบาศก์ เซนติเมตรครับ จะมีความยาวเท่าใดครับเท่าไหร่ มีสูตรมาให้ครับ v เท่ากับ pi r กำลังสอง คูณด้วย L นะครับ โดย v ก็คือปริมาตรของทรงกระบอกนั่นเองเพราะว่าท่อประปามีลักษณะเป็นทรงกระบอกใช่ไหมครับ R ครับ R แทนรัศมีของฐานของทรงกระบอกนะครับนักเรียนรู้จักทรงกระบอกใช่ไหมครับ นะครับเราเรียนมาแล้วตอนป .6 นะครับทรงกระบอกและเราจะเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งในตอนม .3 นะครับ R คือรัศมีของฐานของทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกของฐานก็คือฐานมีขนาดเท่ากัน ทั้งท่อเลยนะครับ ต่อไปครับ L ครับ L คือความยาวของ ท่อ นะครับก็คือความยาวของทรงกระบอกนั่นเองครับ โดยให้ค่าพาย ประมาณ 22/7 หรือเท่ากับ 22/7 ครับ เราหาอะไรครับข้อนี้ครับ เราจะหาความยาวมีค่าเท่าไหร่ก็คือหาค่า L นั่นเองครับ ข้อนี้ครับเราให้ท่อประปายาว x ครับ ท่อประปายาว x เราจะเปลี่ยนเป็น L ก็แล้วกันนะครับข้อนี้ครับยาว x ครับเราก็ขอเปลี่ยนเป็น L นะครับขอพิมพ์เปลี่ยนเป็น L ครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เราก็จะเปลี่ยนท่อประปาความยาวเป็น x ครับ เราให้ความยาวเป็น L ครับ นะครับ แต่เพื่อให้เข้ากับสูตรที่เขาให้มานะครับเอาต่อไปครับ ท่อประปายาว6เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อประปายาว6เซนติเมตรก็คือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางภายในนะครับ เพราะเขาบอกปริมาตรใช่ไหมครับปริมาตรเราก็ต้องใส่ที่ภายใน นะครับ เราไม่เอาภายนอกนะครับถ้าเป็นภายนอกก็จะมีซีเมนต์หรือเป็นเหล็กนะครับเนื้อเหล็ก หรือเนื้อซีเมนต์นะครับเอาต่อไปครับเส้นผ่าศูนย์กลางยาว เส้นผ่าศูนย์กลางของท่อประปายาว6เซนติเมตรครับจุน้ำได้ 1,386 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ จากสูตรครับ v เท่ากับ pi r กำลัง 2 l ครับ เราก็แทนค่าไปเลยครับ v บอกมาครับ22ส่วน7ก็คือค่าพายครับ r ก็คืออะไรครับ r คือรัศมีครับแต่บอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาให้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับก็คือ6เซนนะครับเพราะงั้นรัศมีก็ต้องเป็นเศษ6ส่วน2นั่นเองครับหรือ3เซนนั่นเองครับ ต่อไปครับ ยกกำลัง2ก็คือคูณกัน2ครั้งครับนะครับแล้วก็คูณด้วย L ครับนะครับได้เป็นปริมาตรครับ ครับจากตรงนี้ครับดูต่อครับ บรรทัดนี้ผ่านนะครับต่อไปครับเห็นไหมครับ3ครับ3 3คูณ3ได้9ครับเห็นไหมครับได้9ครับ L เหมือนเดิมครับ22ส่วน7เหมือนเดิมครับ 1,386 เหมือนเดิมครับ ต่อไปครับแล้วก็เห็นไหมครับมันมีตัวเศษมันมีตัวส่วนครับแล้วก็จัดการด้วย7ครับเพราะ ตัวส่วนคือ7ครับคูณด้วย7เลยครับ คูณด้วย7นะครับคูณด้วย7ครับพอคูณด้วย7ปั๊บก็ด้านขวามือก็7หายไปนะครับ มาโผล่ที่ด้านซ้ายมือมี7เพิ่มเข้ามานะครับเอาละครับคูณครับ ครับต่อไปครับ จากตรงนี้ครับ บรรทัดนี้ครับ ก็กลายมาเป็นบรรทัดนี้นะครับ ทำได้นะครับไม่ยากนะครับ ลองทำให้เห็นครับต่อไปครับ เราเอา22กับ9ครับหารทั้งสมการครับ ด้านขวามือก็เหลือเพียง L ครับส่วนซ้ายมือครับได้แล้วครับ ครับเหมือนกันนะครับต่อไปก็เราก็ใช้กฎการสมมาตรครับ นะครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ นะครับ เศษส่วนยาวๆฟึกๆอย่างนี้ครับอยู่ในกรอบครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ L ครับเพราะงั้น L เท่ากับ เศษส่วนพวกนี้นั่นเองครับ นะครับไม่ยากครับตรงนี้ครับต่อไปครับเราก็ตัดกันได้เลยครับ ครับตัดกันได้เลยนะครับดูต่อครับ ตัดก่อนครับ 11ถึง11ครับ11 6 66ครับ เป็น33ครับ11 3 33ครับ9ครับ9 1 9 9 7 63ครับเห็นไหมครับ ครับด้านล่างครับ เป็น1หมดแล้วนะครับด้านบนครับ7คูณ7ได้49นั่นเองครับ นั่นก็คือ49ก็คือความยาว ของ ท่อประปานี้นี่เองครับ คำตอบตอบ49เป็นคำตอบครับนะครับข้อนี้ครับก็ตรวจสอบคำตอบได้ครับ ต่อไปก็ตรวจสอบสมการนะครับตรวจสอบโจทย์นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับข้อ20ถึงข้อ22ก็จบนะครับต่อไปนะครับ ในแบบหัดถัดไปนะครับน้องๆก็สามารถติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปของ ช่อง123 เกรด 4นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ